สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่เก้าเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วสามตัวบน หกห้าสาม หกห้าสาม สองตัวล่าง เจ็ดหกนะ นะงวดที่แล้วนะผมผมได้ห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดเอาหกกับเจ็ดเป็นตัวเด่น หกกับเจ็ดเป็นตัวเด่นนะ ให้หกกับเจ็ดก็ออกมาหกเจ็ดเลยเนาะ ให้เด่นหกเด่นเจ็ดออกมาหกเจ็ดเลยนะ ถ้าพี่ๆเอาหกกับเจ็ดมาจับคู่กันนะก็จะเข้าเป็นหกเจ็ดนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะอย่าลืมเอาตัวเด่นมาจับคู่กันด้วยนะ ทุกหวยที่ผมวางนะ วันนี้ฮานอยนะให้หนึ่งกับห้าก็ออกมาหนึ่งห้าเลยนะตั้งสองนอยเลย ให้เด่นหนึ่งเด่นห้านะออกมาหนึ่งห้า หวยลาวให้หกกับเจ็ดออกมาเจ็ดหกนะ สามตัวก็ อืมสามตัวไม่มีห้าเนาะหกมาละ สามมา ห้านี่ผมตัดออกนะไม่มีห้ามีแต่สี่นะ หกสี่สามออกมาหกห้าสาม อืมแต้มเดียวเองสามตัว หกสี่สามออกมาหกห้าสาม หวยลาวพัฒนานะครับเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์นะเอาศูนย์กับหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเอาศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวเด่น ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกตัวกันนะครับศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดกับศูนย์สาม เอาศูนย์แล้วกันนะ ฟันศูนย์นะครับตัวเน้นก็ก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็หนึ่งห้านะ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้านะครับนะ หวยลาวพัฒนานะครับเลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว เลขสามตัวงวดนี้เอาศูนย์นะศูนย์ สี่ห้าศูนย์สี่หก ศูนย์สี่แปด ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าแปด แล้วก็ศูนย์หกแปดนะครับ นี่แหละศูนย์แน่นอน งวดที่แล้วศูนย์ศูนย์ เอ่อหกตัวออกศูนย์ศูนย์นะศูนย์ศูนย์เจ็ดหก ห้าสาม ต้องเป็นศูนย์นะ ศูนย์มาต้องสองตัวเลย ขอให้เหลือมาละกันศูนย์ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ